อุซุยเทนเงนเสาหลักเสียง อุซุยเทนเงนอายุ ยี่สิบสาม ปี ความที่เขาเกิดมาในตระกูลนินจา โตมาจากการฝึกฝนที่โหดมากของพ่อ เพื่อที่หวังให้เขาเป็นนินจาที่เก่ง แต่ตัวเขาเนี่ยไม่ได้อยากเป็นแบบที่พ่อตั้งใจ เขาจึงหนีออกจากบ้านหลังจากพบคากายะเห็นความสามารถของอุซุย จึงได้เข้ามาเป็นนักล่าอสูรจนได้ขึ้นเป็นเสาหลัก นิสัยของเขาเป็นคนดิบเถื่อนปากเสียใช้ได้เลย และเขามักยึดภารกิจเป็นอันดับหนึ่งชอบทำตัวเด่นๆ แต่จริงๆแล้วเป็นคนจิตใจดี เอาใจใส่บรรดาภรรยาของเขา เพราะตัวเขามีภรรยาตั้งสามคนแน่ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นในฉบับอนิเมะซีซั่นสองศึกในย่านเริงรมย์ในด้านฝีมืออุซุยเก่งจากการฝึกฝนอย่างหนัก ปราณเสียงของเขาเป็นการอ่านการเคลื่อนไหวจากเสียง เพื่อหาจุดอ่อนของผู้ต่อสู้ อาวุธของเขาเป็นดาบคู่และมีโซ่ ตัดคออสูรแบบเงียบมากๆ และรวดเร็วมากในการต่อสู้กับอสูรจันทราข้างขึ้นลำดับหกด้วยความสามารถในการได้ยินเสียงของเขาอีกอย่าง สามารถค้นหาและระบุตำแหน่งต่างๆ ได้จากเสียง พี่ชอบอุซุยตอนที่เขาไม่ได้แต่งตัวเยอะๆอะไหนใครชอบอุซุยเหมือนพี่บ้าง คลิปต่อไปอยากให้พี่ทำตัวละครตัวไหนอย่าลืมคอมเมนต์บอกนะ